นใจองค์ไหนทักแชทติดต่อได้นะครับ เบอร์โทรศูนย์ หก สอง แปด หก สอง สอง สาม หก แปดครับผม นี่หลวงพ่อพัดครับผม หลวงพ่อพัด สมเด็จครับผม นี่สมเด็จวัดระฆังครับ ลายแตกงาย้อนยุคหนึ่งศูนย์แปด ปีคณะเก้าครับผม วัดระฆัง วัน ผสมเนื้อเก่ารุ่น ย้อนยุคหนึ่งศูนย์แปดปีครับผม นี่ก็เป็นเหรียญรุ่นเก่าครับผม นี่หลวงปู่ทวด หลวงปู่ทวดครับ จตุคามหลวงปู่ทวด เหยียบน้ำทะเลจืด เคลือบทองครับ เคลือบหน้าทอง หลวงพ่อคูณก็มีครับผม สมเด็จ ทางนี้ก็ตะกรุด หลวงพ่อคูณครับ มืดมืด สนใจทักแชทติดต่อได้ครับ